กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับการ review monster อีกแล้วนะครับเราจะไปตัวไหนก็ไม่ได้นะครับ นอกจาก Woosa ลูกรักนี่เองนะครับ หลังจากมีการปรับ skill มาเราจะมา review กันสักเล็กน้อยว่า พอปรับแล้วลักษณะการใช้งานจะเปลี่ยนไปไหม รูนที่ใส่เป็นรูนอะไรมาติดตามรับชมได้เลยครับ สำหรับ skill ที่ 1 ของ Woosa นะครับยินหยาง Attack นะครับก็ได้มีการเพิ่มคุณสมบัติเข้าไปนะครับของเดิมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ติดหลับจะอยู่ที่ 15% นะครับได้ถูกปรับเป็น 20% ซึ่งถ้าเกิดอัพ skill นี้เต็มเนี่ยจะทำให้มีโอกาสหลับเพิ่มเป็น 25% ครับผมโดยความแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ 360% ของ Attack บวกด้วย 9% ของ HP ของเรานะครับผม สำหรับ skill ที่ 2 ของ Woosa นะครับมีการเปลี่ยนแปลง skill ใหม่หมดเลยนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะทำการโจมตีเนี่ยแรงตามเลือดที่ลดลงไปนะครับโดยคิดเป็น 90% ของเลือดที่เสียไปแต่ว่า skill ใหม่เนี่ยได้ถูกปรับเป็นความแรงเนี่ยขึ้นกับ Max HP ของเราเองโดยคิดเป็น 30% ของ Max HP นะครับพร้อมกับทำการ heal เพื่อนเราทั้งทีมนะครับ 15% ของ Max HP ถ้าเกิดอัพ skill นี้เต็มจะสามารถใช้ได้ทุกๆ3 turn ครับผม สำหรับท่าที่ 3 ของ Woosa นะครับ Wish of Immortality นะครับจะทำการสร้างโล่ให้กับทีมเราทุกตัวนะครับแล้วก็มี buff Immunity หรือว่า buff ปีกนั่นเองนะครับเป็นเวลา 3 turn แล้วก็ความหนาของโล่เนี่ยจะคิดเป็น 15% ของ HP ของเรานะครับถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยก็จะได้ความหนาของโล่อยู่ที่ 25% ครับแล้วก็ skill นี้มีการปรับใหม่ครับจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดอัพ skill เต็มจะใช้ skill ได้ทุกๆ5 turn ตอนนี้ได้ถูกปรับเหลือเป็น4 turn ครับผม สำหรับ skill leader ของ Woosa นะครับจะทำการเพิ่ม Accuracy ให้ monster ฝั่งเราทุกตัวทั้งหมด 41% ครับผม หลังจากอัปเดต patch มานะครับก็มีความเห็นว่า Woosa เนี่ยได้กลายเป็นสาย support เต็มตัวนะครับจากของเดิมเนี่ยมีความก้ำกึ่งอยู่ระหว่างการเล่นสาย Attack กับสาย support นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้โมรูนใหม่ทั้งหมดครับกลับมาเล่นเป็นสาย speed HP นะครับแต่ว่ายังคงมี critical อยู่ซึ่งก็สามารถทำให้ Woosa เนี่ยยังพอมี damage อยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้แรงเท่ากับตอนที่เป็นสายดั้งเดิมนะครับเพราะว่า skill 2ของ Woosa ตอนที่ลดเลือดตัวเองแล้วตีแรงตามเลือดที่ลดเนี่ยมีความรุนแรงค่อนข้างสูงสามารถจัดการศัตรูได้ภายในช็อตเดียวอย่างได้เลยแต่ว่า skill ใหม่ของ Woosa ตอนนี้หลังจากปรับมาเนี่ยก็พบว่าความแรงมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดครับขนาดเล่นเป็นสาย damage เนี่ย skill ก็ไม่ได้แรงต่างกับ skill 1มากเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจว่า Woosa กลับมาเล่นเป็นสาย support นะครับ ซึ่ง rune ที่เลือกใส่นะครับ ก็ใส่เป็น Extra Turn กับ Will นะครับผม ซึ่ง คิดว่าน่าจะค่อนข้างเหมาะสมกับ Woosa ละ ตอนนี้ของก็ผมเนี่ยเลือกเป็น speed นะครับ เป็น HP แล้วก็เป็น HP ซึ่งจากการทดลองใช้งานให้ดูเนี่ย ก็จะเห็นว่า Woosa speed ที่ไวเนี่ย มี speed ต้นถึง 118 นะครับ ถ้าเกิด rune ดีๆกว่านี้ speed ที่เขาบวกกันแบบเร็วมากๆ ก็จะเป็นตัวเปิดกลางโล่ที่ดีสูสีไม่แพ้กับพีทไฟเลยครับ แล้วก็ยังสามารถ heal เพื่อนๆได้ด้วย แล้วก็ damage ก็ยังพอมีครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มี critical เนี่ย ก็ขอบอกเลยว่าการจะหวัง damage จาก Woosa เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ เรามาดูในการใช้งานในส่วนของ arena บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า Woosa เนี่ย ถ้าเล่นเป็นสาย speed เนี่ย speed ต้นมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ 118 ถ้าเกิดเล่นดีๆเนี่ยมันก็เป็นตัวเปิดที่ดีได้นะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเลือกเป็น rune Will มาเพื่อที่ว่าเผื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็ยังสามารถกาง buff ให้เพื่อนได้ แต่นี่คือสังเกตว่าอันนี้ผิดพลาดนะครับ คือเราช้ากว่าเขานะครับ ก็เลยโดนเขา stun เปิดก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิด Woosa ที่ดีมันต้องเร็ว แต่ว่าเผอิญหา rune ไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่เร็วมากอ่ะพอเรากางปุ๊บเห็นไหมเราก็จะพอกันพวกระเบิดได้ ซึ่ง Woosa เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ สามารถล่อเท้าตัวออราเคิลลมได้ยังเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ท่าที่2เนี่ยก็มีประโยชน์ใช้ heal พอสมควร ถ้าเกิดจะให้หมอเนี่ยมัน heal แรงตาม max HP ของเรา ถ้าเกิด ไอ้มอนของเราอ่ะมันเป็นมอนสาย defense ใช่ไหมครับ มันจะถึกแต่ว่า max HP มันจะน้อย ซึ่งมันจะดีมากๆเลยในการ heal monster สาย defense นะครับ เพราะว่า heal ทีเนี่ยก็อาจจะได้เรียกว่า HP ที่เยอะกว่าปกติ ลองคิดสภาพว่าถ้าสมมุติเป็นตัวที่เลือดมันเยอะๆสัก 30,000 Woosa เนี่ยลองดูท่า2นะครับท่า2เนี่ย Woosa มันจะ heal อ้าวไม่เห็นเวรกรรม จริงๆแล้วเนี่ยมันจะ heal อยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าๆสำหรับตัวของหมอนะครับ ก็ถ้าเลือด 30,000 อ่ะ heal 5,000 เท่ากับว่า heal ได้แค่1 ใน 5 เองนะ แต่ถ้าเกิดเป็นมอนสาย defense ล่ะเลือดสัก 16,000 การ heal 5,000 นี่คือได้เลือดถึง1 ใน 3 เลยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่อธิบายไปว่าเหมาะที่จะไปกับพวกมอนสาย defense มากๆครับ แล้วก็ skill 3เนี่ยมี cooldown ค่อนข้างที่เร็วขึ้น จะทำให้สามารถกางโล่ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับ ก็เรียกว่าเป็นน้องๆอาร์คไฟเลยนะ เพราะอาร์คไฟ cooldown 3 turn กางโล่3เอ้ยกางปั๊บปีก3 turn เนาะส่วน Woosa เนี่ยปรับจาก 5 เหลือ 4 turn ครับผม สำหรับในแง่ของ guild war นะครับ ก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างประสิทธิภาพ เรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นสาย support เต็มที่ละ ดังนั้นมันก็สามารถจะ heal เพื่อนๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้แบบกาง buff กางปีก เอาไว้สู้กับพวกบอลน้ำก็ยังพอไหวนะครับ เพราะว่าตอนนี้แต่ก่อนอ่ะเขาเรียกว่าไงดี speed หมอทำไว้ช้ามาก แต่ตอนนี้คือทำไว้เร็วขึ้น ก็เรียกได้ว่าสามารถเอามาใช้ใน guild war sup ดีขึ้นอะตอนบุกนะ แต่ว่าใน ส่วนของทีมกันบ้านเนี่ย Woosa ขาด skill ที่จะใช้สวนคนที่มาบุกบ้านเรา ก็เลยทำให้ค่อนข้างด้อยลงนะครับในการกันบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็ขอทดลองก่อนว่า หลังจากเปลี่ยนสายเนี่ย Woosa จะกันบ้านเป็นยังไง ก็ต้องขอแรงเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไปตีบ้านที่มี Woosa กันบ้านเนี่ย ช่วย review ว่ามันสามารถกันบ้านได้ดีไหมทำงานได้ดีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวมองว่าสำหรับทีมบุกเนี่ยยังค่อนข้างดีครับนะ damage พอไหวนิดนึงนะถ้า1ตีสัก4ประมาณสัก 4,000 นะครับส่วนท่า2เนี่ยอย่างตามภาพนะครับเนี่ยท่า2แรงก็ประมาณสัก 6,000 นะครับก็ถามว่าไม่ได้น่าเกลียดมาก ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่บางๆนะครับแล้วเราเอา Woosa ไป tank damage เขาก็อาจจะพอฆ่าตัวเขาได้ก่อนที่เราจะโดนฆ่า ประมาณนั้นครับ ทีนี้เราก็มาดูในแง่ของการฟาร์มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Woosa เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเอามา review เรื่องการฟาร์มเท่าไหร่ เพราะว่าแค่อ่าน skill ก็รู้แล้วว่ามันฟาร์มช้านะครับ จริงๆแล้วมันฟาร์มได้แหละมันผ่าน แต่ว่าลองดูสิว่ากว่ามันจะง้าง skill ออกแต่ละทีเนี่ยหมุนแล้วหมุนอีกนะครับ ยังไม่แก้แอนิเมชันสักที ก็ นั่นแหละมันไม่ตายแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้มันสามารถฮิวตัวเองได้แล้วด้วยนะความแรงก็ตามที่เห็นนะครับ ฟาร์มผ่านแน่ๆ แต่คิดว่าน่าจะผ่านโอ้โหแบบสักกี่นาทีอะอาจจะถึงนาทีครึ่ง2นาทีได้เลยบางเนี่ยดูดิกว่าจะฆ่าตาย ง้าง skill ทีนี่แทบหลับได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ถ้าให้คะแนนในการฟาร์มเนี่ยขอบอกเลยว่า ให้สักหนึ่งแล้วกันอะอย่างน้อยมันก็ฟาร์มผ่านนะถ้าใครไม่มีมอนฟาร์มจริงๆอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าการฟาร์มที่ดีนั้นต้องใช้ความไวครับผม2 นาที 7 วินั่นแหละครับรอจนหลับเลย ทีนี้ในส่วนของการลงดันพวกตระกูลมังกรนะครับก็ถ้าเกิดคนที่มีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่ทำความเร็วได้ดีนะครับแต่ว่ามันสามารถเอาไปกางโล่เนี่ยเพื่อกันพิษของพวกตัวมังกรได้ซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะครับในการลงดัน สำหรับใครที่แบบ monster ตัวเองมีความแข็งแรงไม่ค่อยเยอะนะครับ Woosa ก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะเอามากันพิษกัน damage กันอะไรได้ค่อนข้างดีแถม heal ได้ด้วย ทีนี้พอมาถึงช่วง stage บอสนะครับสังเกตว่า Woosa เนี่ยก็สามารถกางปีกได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับดังนั้นทำให้บอสเนี่ยแทบจะใช้พิษใส่เราไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ Woosa ก็ heal เรื่อยๆซึ่ง สำหรับคนที่ใช้ Woosa ในการลงมังกรขอบอกว่าค่อนข้าง safe ครับมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะมอนเรามีโอกาสตายยากมากนะ ก็อาจใช้แทนอีฟิตได้แต่ว่าอีฟิตมันก็น่าจะดีกว่าแหละครับเพราะว่ามัน fill ได้ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่มี Woosa นะครับทีนี้เรามาดูเวลากันว่าทำเวลาไปได้เท่าไหร่นี่ครับก็อยู่ที่ประมาณสัก2นาทีกว่าๆนะครับก็ถือว่าแม้จะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็มีความชัวร์สูงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ review Woosa ฉบับแบบปรับปรุงใหม่ยกแผงเลยนะครับ ทุก skill ก็ จากตามที่วิเคราะห์ไปแล้วครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงใครคิดว่าตัวเองอยากเล่นแนวไหน ก็สามารถมาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนะครับนะมาลองมาคอมเมนต์กันเลย มาดูกันว่าเราจะสามารถปรับปรุง Woosa เวอร์ชันใหม่เนี่ยไปเล่นแนวทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานได้ในช่องของหมอเองนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบาย